สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้จะปา FC มาผ่อนี่ครับ ความสำเร็จของลุงครับ ตี้ลุงสามารถคิดค้นนะครับ สูตรหรือว่าผสมพันธุ์ของบะกล้วยเตดหรือมะละกอ จ๋นได้พันธุ์สายพันธุ์ใหม่ครั้งแรกของโลก นี่คือมะละกอบะกล้วยเตดพันธุ์ไร้ใบครับ FC นี่ครับ อันนี้ฝีมือของลุงนะ นี่ บ่ได้เอามาติดนะครับ อันนี้มันติดเองเลยต๋ามธรรมชาตินะครับ ตี้ลุงได้เพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ปลูกขึ้นมา นี่ พันธุ์ไร้ใบครับ FC บ่เจื้อมาผ่อกับต๋าครับ ต๋อนนี้นะครับ ปรากฏว่าบ่ากองลุงเอาลงสื่อ มีก้าคนต้องก๋านครับ แก่นนี้มีคนจองมาแล้วครับ อันนี้เศรษฐีปุ้นดูไบครับ เปิ้นจะเอาไปปลูกตี้ดูไบ แก่นนี้เปิ้นจ่ายมาแล้วครับ 3 ล้าน 5 อันนี้เป๋นพันธุ์ยาวนะครับ ในหนึ่งต้นมีทั้งพันธุ์มน พันธุ์กลม แล้วก็พันธุ์ยาว พันธุ์ยาวนี่เปิ้นจะเอาไปปุ้นครับ ญี่ปุ่นนะครับ มิตสึโกะ อิสึโกะ เบดะนะครับ มาจองไปละนะครับ จองไปละแก่นนี้นะครับ ล้าน 3 ครับ นี่ครับ ท่านใดตี้ใค่ได้พันธุ์มันกล้าวันนี้ติดต่อลุงได้นะครับ แล้วก็มันมีความพิเศษนะครับ ตี้มันไร้ใบก็คือ หนึ่งนะครับ ประโยชน์ก็คือ แมงบ้งนะครับ แมลงบ่ได้ไปขวี เพราะมันบ่มีใบ ข้อดีของมัน และมันก็บ่เปลืองไอ้สารพ่นฉีดทางใบก็บ่เปลือง เพราะมันบ่มีใบ แล้วก็มันบ่มีใบเกะกะหื้อมันตกร่วงหล่น หื้อเป๋นปัญหานะครับ ของเศษขยะใบไม้ แต่นะครับ มันมีข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของมัน แปงขนาดครับ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นตี้นิยมนะครับ ถ้าหากว่าท่านจะเอาไปปลูกนี่ โอ้ สองต้นก็รวยแล้ว แต่มันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียครับ ข้อเสียของมันก็คือมันบ่มีใบนะครับ FC เฮาจะต้องได้ไปก๋างจ้องหื้อมันนะครับ นี่ นั่งก๋างจ้องหื้อมันนะครับ บ่เมินครับ วันละ 3 ชั่วโมงบ่ได้ นี่ลุงก็จะก๋างจ้องหื้อมันนะครับ วันละ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องสามเวลาหลังอาหารเนอะ <laughs> หลังจากหื้อปุ๋ยมันแล้ว เฮาก็ต้องก๋างจ้องหื้อมันนะครับ นี่ ต้องก๋างจ้องหื้อมันจะอี้นะครับ วันละ 3 ชั่วโมงครับ FC โอ้โห อิดใบอิดบอดจะมาเป๋นตุ๊กกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยละ นี่ นี่ครับ FC ครับ เฮาจะต้องนั่งก๋างจ้องหื้อมันอย่างอี้นะ วันละ 3 ชั่วโมง บ่ใจ้วันละ 3 ชั่วโมง สามเวลา เวลาละ 3 ชั่วโมงครับ ก๋างจ้องหื้อมันอี้เนอะ อันนี้คือมะละกอหรือบักกล้วยเตดพันธุ์ไร้ใบนะครับ สำหรับแก่นนี้เปิ้นจะเอาไปแอฟริกาปุ้น นี่ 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 โอ้โห มีคนจองหมดนี่ ปี้น้องตี้อยู่ต๋ามบ้านเฮานี่บ่ตันแล้วครับ มีคนจองหมดแล้วครับ นี่คือความสำเร็จของลุงครับ บักกล้วยเตดพันธุ์ไร้ใบครับ FC ครับ <sighs> ใบก็หา สนใจ๋ตั๊กมาเนอะ <laughs> โอเคครับ FC ครับ ลุงขอเวลาก๋างหื้อมัน 3 ชั่วโมงก่อนนะครับ